ปู มัณฑนาเปิดแชทแฉสาวปริศนาเผยเคยขายบริการด้านลิลลี่ เหงียนออกมาอัดคลิปฟาดกลับเหนื่อยก็พักบ้างนะป้าโดนด่ามาทั้งประเทศค่ะมีเรื่องให้ชาวเน็ตขาเผือกได้ออกมารวมตัวกันอีกแล้วล่ะค่ะเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างปู มัณฑนาออกมาโพสต์ภาพแชทการสนทนากับบุคคลปริศนารายหนึ่งค่ะที่มีการพูดถึงผู้หญิงอีกคนนึงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตว่าเคยขายบริการตั้งแต่เด็กแถมยังคบผู้ชายมั่วซั่วจนตั้งท้องนั่นเองค่ะแต่กลับอ้างว่าท้องกับนักการเมืองดังแต่พอไปตรวจ DNA ค่ะกลับรู้ความจริงขึ้นมาทันทีและถูกเขี่ยทิ้งค่ะนอกจากนั้นค่ะแคปชั่นของดาราดังกล่าวยังทิ้งปริศนาเอาไว้อีกว่าเป็นใครไปเดากันเอาเองการบ้านข้อนี้ค่ะดูเหมือนว่าจะไม่ยากเกินความสามารถของชาวเน็ตอย่างแน่นอนค่ะซึ่งนั้นพี่ปู มัณฑนาก็ได้มีการโพสต์แชทปริศนาดังกล่าวและก็แคปชั่นบอกไว้แบบนี้ค่ะว่าเดากันเอาเองว่าใครนะคะน่ากลัวมากผู้หญิงคนนี้ท้องกับอีกคนแต่โกหกว่านักการเมืองอีกคนเป็นพ่อจะให้รับเป็นลูกพอนักการเมืองตรวจ DNA เท่านั้นแหละเขาเขี่ยเลยไม่ใช่ลูกเขาข้อมูลจากผู้มีพระคุณของนางที่นางหักหลังเขาจนเขาเกลียดไม่เผาผีสาปแช่งยกมือท่วมหัวให้นางหน้าไม่อายจริงๆค่ะซึ่งแชทดังกล่าวค่ะที่กำลังชมอยู่นี้ก็เป็นแชทที่ทางด้านของคุณปู มัณฑนาคุยกับบุคคลหนึ่งค่ะซึ่งก็ได้มีการแฉสาวคนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้มีการระบุนามว่าเป็นใครนั่นเองซึ่งจากการอ่านข้อความแชทดังกล่าวแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการแฉในเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาว่านิสัยเป็นยังไงเคยไปเที่ยวเคยเป็นอะไรยังไงแล้วถึงขั้นที่ออกมาแฉในเรื่องการตั้งท้องว่าท้องกับอีกคนนึงแล้วโยนให้อีกคนนึงเป็นพ่อของลูกแต่พอคนนั้นเขาไปตรวจ DNA แล้วไม่ใช่ลูกของเขาเขาก็เลยเขี่ยสาวคนนี้ทิ้งนั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็มีหลายคนเดาไปต่างๆนานาแล้วก็เดาไปถึงคู่กรณีของพี่ปู มัณฑนานั่นเองแต่ต่อมาค่ะหลังจากที่พี่ปูโพสเนี่ยพอเข้าไปส่องในโซเชียลของสาวลิลลี่ เหงียนที่ตกเป็นเป้าในตอนนี้ค่ะเธอก็ได้มีการอัดคลิปซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นการอัดคลิปพูดถึงป้าคนนึงถามป้าคนนี้ว่าเหนื่อยบ้างไหมกับสิ่งที่ทำอยู่แล้วโดนด่าทั้งประเทศขนาดนี้ไม่เหนื่อยบ้างหรอเหนื่อยก็พักบ้างนะป้าอ่ะงานนี้สาวลิลลี่จะว่าไงไปฟังเสียงสาวลิลลี่กันเลยค่ะ
ฝากถึงป้าข้างบ้าน ป้าไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ที่มีแต่คนด่า เกือบจะทั้งประเทศอยู่เนี่ย ป้าเนี่ยว่าหนู สารพัดอย่างพยายามขุดเอารากเหง้า ไม่รู้ว่ารากเหง้าหนูมีอะไร มันจะมีดี ไม่มีดี มันจะเลวร้ายหรือว่าแย่ ป้าจะมีความสุขเหรอ ทำไมไม่หยุดเลิกยึดติดกับอดีตสักที เขียนโพสต์ด่าหนู แต่ละอย่าง เพื่อที่จะหลอกล่อให้หนูเนี่ย อัดคลิปด่า แต่หนูก็เป็นคนจริงพูดจริงอะนะ หนูด่าหนูก็ยอมรับ เพราะมันคือความจริง หนูไม่กลัวป้า หนูกลัวกฎหมาย เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ป้าเอาเงินหนูไป2 ปี นี่จะ3 ปีแล้ว ก็ไม่ได้คืน หนูก็ยกให้ เพราะอยากให้มันจบ แต่ป้าก็ไม่จบ โทษแต่คนอื่น โทษแต่คนที่เคยช่วยเหลือ แต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ว่าแต่ฉันเป็นคนผิด แล้วตัวเองเล่า มีอะไรที่ถูกบ้าง ตอนนี้ ทำไมป้าไม่พิจารณาดีๆ ป้ามีความสุขเหรอที่มีคนด่าทั้งประเทศขนาดนั้นนะ จะมายึดอะไรกับหนูนักหนา ถึงป้าเอาเงินไม่คืน เรียกร้องค่าเสียหาย ว่าหนูทำลายชื่อเสียงอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าป้าคิดแบบนั้นแล้วป้าสบายใจหนูก็ยอมรับ แต่ความเป็นจริงมันเป็นยังไงป้าก็รู้ดี หนูแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดกับปัจจุบัน ไม่ได้ยึดติดอนาคตแล้วก็อดีต ป้าก็ควรที่จะทำอย่างนั้นบ้างนะ รักตัวเองบ้าง อย่าคิดผิดทำผิดอีกเลยป้า ด้วยความเป็นห่วง จากคนที่เคยเรียกป้าว่าพี่ จากคนที่เคยช่วยเหลือพี่ด้วยใจ
เรียกได้ว่ามหากาพย์คู่นี้ค่ะ ดูเหมือนว่าจะไม่จบลงง่ายๆแล้วสำหรับพี่ปู มัณฑนาแล้วก็สาวลิลลี่เหงียนนั่นเอง ดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะฟาดฟันกันอย่างดุเดือดในโลกโซเชียลนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าไงถ้ามีอะไรออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ